เพื่อนๆวันนี้มีเรื่องเล่าที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ คือเรื่องก็มีอยู่ว่าช่วงนี้นะครับ แปลก มีลูกค้าที่มายื่นกู้หลายๆท่านนะครับ ปรากฏว่า ยื่นกู้ไปสิบ กู้อะไรครับกู้กู้ซื้อรถสิบล้อรถหกล้อนะครับ ซึ่งเขาจะไปใช้งานนะครับ ปรากฏว่า มาสิบท่าน กู้ผ่านสองท่าน แล้วอีกแปดท่านที่เหลือเนี่ยทำไมกู้ไม่ผ่านนะครับจากการวิเคราะห์นะ ก็ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ แล้วก็ คนหลายๆคนนะครับ ก็เวลา ผ่อนผ่อนรถไปที่เคยกู้หรือเคยซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้ออะไรต่างๆนะครับ เขา เขาก็อย่างซื้อรถดีกว่า เขาก็ พอใช้ไปใช้มางานไม่มี พองานไม่มี เงินก็ไม่มีผ่อนใช่ไหมครับ ก็เลยทำยังไงอ่ะ พอไม่มีผ่อนไม่มีผ่อนไปมา ก็เลยจำเป็นต้องถูก ถูกไฟแนนซ์ยึด นะ บางคนเข้าใจผิดนะครับไม่ปล่อยให้ไฟแนนซ์ยึดนะครับก็เลยยังไงครับขับรถไปให้ไฟแนนซ์นะครับไปคืนไฟแนนซ์ หวังว่าเรื่องมันจะจบอ่าเรื่องจะจบ ส่วนไฟแนนซ์ยึดก็หวังว่าเรื่องมันจะจบ แต่ถ้าใครมีรถนะแนะนำเลยนะครับนี่สำคัญเลยนะถ้าใครมีรถนะครับอย่าปล่อยให้เขายึด เพราะมันจะยังไงก็ยังไงก็ตามเสียเครดิต เพราะว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเขายึดไปหรือเราคืนเขาไปมันไม่จบ เพราะว่าราคาเขาจะต้องไปปล่อยราคาตลาดอีกนะครับ ไปปล่อยราคาตลาดปรากฏว่าราคาตลาดถูกกว่าที่คุณกู้ ก็เลยกลายเป็นว่าเขาต้องมีเงินส่วนเกินคุณเขาก็มามาหาคุณอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาแจ้งฟ้องคุณอีกรอบหนึ่งนะครับคุณก็จะติดบูโรไปตลอดชีวิต แนะนะทางที่ดีนะครับควรจะมาที่เต็นท์รถที่ไหนก็ได้นะครับ ขับรถมาที่เต็นท์รถให้เต็นท์รถเขา เปิดราคาแล้วก็ขายไปอาจจะไม่ได้เงินมากมายหรืออาจจะไม่ได้เงินคืนเลยก็ได้ แต่ทางเต็นท์รถเนี่ยพอเขาได้รถมาเนี่ยเขาก็ไปปิด เขาก็เอาเงินของเขาเนี่ยไปปิดไฟแนนซ์ให้คุณ ทำให้เครดิตบูโรคุณก็หายไป เมื่อไหร่ก็ตามคุณอยากจะได้รถนะเครดิตคุณมาแล้วใช่ไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามคุณอยากจะได้รถ เศรษฐกิจดีคุณก็ มาซื้อมาซื้อรถที่เต็นท์นะครับก็ได้นะครับแล้วก็ทำเรื่องผ่อนคุณก็จะผ่านง่าย นะครับก็แนะนำอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วอ่ะ มีหลายๆคนไม่เข้าใจเข้าใจผิดนะครับเราก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ แบบนี้นะครับถ้ายังไงก็ถ้ามีเรื่องเล่าดีๆก็จะมาฝากอีกนะครับ บ๊ายบาย